สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวนะครับ มีรุ่นนี้ติดรถไว้ก็ได้นะครับ ไม่แพงราคากำลังดีเลยครับสำหรับใครที่หารถไว้ใช้งานแบบครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับ ผมชวนชมคันนี้นะครับ เป็น Honda ซี อาร์ วี ปี สองพันสาม เครื่อง สองพัน ออโต้นะครับ เป็นรถบ้านสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เจ้าของขายเอง ขับไปแล้วประมาณ สามแสน กิโลนะครับ ถ้าใครสนใจลองมาชมไปพร้อมกันเลยนะครับ คันนี้สีดำนะครับ ค่อนข้างจะสวยอยู่ ทรงไม่ตกยุคแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างจะครบเครื่องเลยครับ สมคำของคำว่าอเนกประสงค์นะครับ รถคันนี้ขับท่องเที่ยวขับทำงาน ขับรับส่งลูกหลานใช้ในครอบครัวได้หมดครับ เอาไปค้าขายต่อยอดได้หมดครับ ก็อย่างที่บอกนะครับในส่วนของ ซี อาร์ วี ตัวนี้เป็นรถที่ยังคงความหรูหราได้อยู่นะครับ ทรงไม่ตกยุคเอาไปดูแลดีๆ ใช้งานได้สบายแน่นอนครับ ถ้าใครยังกังวลและสงสัยว่ามันจะใช้งานได้ไหมอะไรเป็นอย่างไรนะครับ ก็ถ้าเราคัดรถสภาพที่สวยๆแล้วยังมีคุณภาพใช้งานได้ปกติอยู่เนี่ย ก็ใช้งานได้แน่นอนครับ ในส่วนของการซ่อมบำรุงดูแลและอะไรต่างๆ พี่น้องสมาชิกสามารถเข้าไปหาความรู้ได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ใน ซี อาร์ วี Club Thailand นะครับ มีพี่น้องที่เขาใช้รุ่นนี้อยู่แล้วก็ใช้งานจริงนะครับ ก็จะได้ประสบการณ์จริงจากเขาเหล่านั้นนะครับ ไปสอบถามไปพูดคุย ไปดูว่าเขาโพสต์อะไรสอบถามอะไรเราก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งเราจะโพสต์ถามเลยก็ได้นะครับ เขาก็จะมีคนเข้ามาตอบและมาแบ่งปันนะครับ อีกทั้งในเรื่องของอะไหล่มีแน่นอนครับ มีเยอะแล้วมีช่างเฉพาะทางเฉพาะรุ่นด้วย เดี๋ยวนี้อะไหล่ขายในออนไลน์ Lazada Shopee มีหมดครับ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ขยับตัวสร้างธุรกิจหลากหลายขึ้นทุกช่องทางนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะฮะ ถ้าใครยังมีรถที่ไม่ถูกใจก็ให้กดติดตามไว้ก่อนนะครับ เวลาที่มีรถสวยๆมาท่านจะได้ซื้อได้ทันนะครับ ช่วงนี้ก็เก็บสะสมรวบรวมงบประมาณไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ศึกษารถที่เราชอบนะครับ เมื่อครั้งที่เราได้รถมาแล้ว เราก็จะสามารถใช้รถได้อย่างสบายใจและอุ่นใจนะครับ คันนี้ก็สามารถพาเพื่อนพาช่างไปให้เขาช่วยตรวจสอบดูสภาพได้นะครับ เราก็จะได้นำรถกลับมาใช้ได้แบบไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์จริงๆ ก็ฝากแชร์ถึงพี่น้องถึงเพื่อนสนิทให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ช่วยกรุณาให้ความเมตตาดูโฆษณาให้กับผมนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลย ผมก็มีหวังอยู่ทางเดียวนั่นแหละครับ ก็ค่าโฆษณาจาก YouTube เขานั่นแหละครับ ก็แล้วแต่พี่น้องจะเมตตาครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์จริงๆ ก็กดไลค์กดแชร์ไปเลย สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีความรู้ หรืออยากได้รถมือสองนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวไว้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถมือสองเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลย แล้วมันก็ต้องเช็คดีตรวจสอบดีๆนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไปนะครับ เราจะได้เอารถมาใช้แบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องมาปวดหัวที่หลังนะครับ เพราะว่ารถมีเยอะมากๆ เอามาขายเยอะมาก มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะตรวจสอบได้มากขนาดไหน ถ้าเราตรวจสอบเองไม่เป็น ดูเองไม่เป็น ก็หาคนที่ไว้ใจได้ คนที่มีความรู้ หรือแม้กระทั่งเราจะไปจ้างช่างเขาไปช่วยดูเลยก็ได้นะครับ เพื่อความสบายใจและคุ้มค่าต่อเงินของเราที่ลงทุนซื้อรถนะครับ ขอบคุณครับ